สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง kjm.com ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวคอนโดนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับนะคะ2คนค่ะ ก็จะปูพรมแดงข้างนอกด้วยนะคะ เพื่อความหรูหราค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอสำหรับลูกค้านะคะ เพื่อที่จะมาซื้อบัตรคอนโดของเรานะคะ ก็ข้างใน ของพนักงานก็จะมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีคับบี้ไว้เป็นล็อกเกอร์ของพนักงานนะคะ แล้วก็มีพนักงานด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับลูกค้านะคะ อุ๊ย มืดพอดีเลยค่ะ อุ๊ย วันแดงเดือดด้วย เดี๋ยวเราขอปรับให้เว็บออเดอร์กับเพื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ
这次
ก็จะมี2 ห้องนะคะ
我真的睡着了。
เวลาจะเข้าห้องนี้ก็ต้องปีนเข้าค่ะทุกคนค่ะ เพราะขี้เกียจเปิดประตูนะคะ นี่ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะมีกระจกด้วย นี่ ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีกระจกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นกระจกอันเล็กนะคะ นี่เวลาจะออกก็ต้องตะแคงออกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับรองของลูกค้าค่ะ ก็จะมีทีวีโค้งนะคะ แล้วก็มีโซฟา ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักของเราแล้วนะคะ ก็มี3ห้องค่ะ แล้วก็มาดูห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องทรงแบบว่าสีฟ้าๆสบายตานะคะ แต่ว่าไม่ได้ปูพรมเหมือนห้องอื่นนะคะ ราคาก็จะถูกลงมานิดนึงนะคะ นี่ ต่อไปก็จะมาดูห้องเป็นโทนสีแดงนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบสีแดงก็ต้องห้องนี้เลยค่ะ ตะแคงเข้านะคะทุกคน ก็มาดูเลย ห้องนี้นะคะก็จะแพงกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนั้นมันแคบก็เลยไม่ได้ใส่ห้องน้ำลงไปนะคะ นี่ก็จะมีเตียงสีแดง มีโซนครั วด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ ก็ตะแคงออกนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับคนที่ชอบสีเขียวค่ะ ตะแคงเข้า นี่ค่ะ อันนี้ก็โต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็
这一次我真的睡着了。
มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ นี่ ห้องน้ำนี่แคบมากเลยนะคะ เพราะไม่มีที่ค่ะ ราคาก็เท่าห้องเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะมีห้องน้ำเหมือนกัน ค่ะแล้วก็มี ห้องครัวด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ